2496 หนูลอง บวกลบคูณหารเอาเองกันละกัน
พอดีหนูตกเลขซะด้วยสิ <laughs>
หนูอย่าตกเลขเลยครูและดนตรีจริงๆแล้วอาชีพครูเนี่ยที่บ้านเนี่ยก็มีเครื่องดนตรีไทยตั้งแต่สมัยอยู่ต่างจังหวัดแล้วครูมืดเนี่ยซนมานะครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับคุณพ่อนะครับแล้วก็ให้แนะนำมารู้จักคุณครูสมานกาญจนพรินทร์
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
พอเอ่ยชื่อนี้รู้เลยใช่ไหมท่านบรมครูครูปอชื่นประโยชน์ครูแปลกนะครับแล้วก็ครูหม่อมหลวงพรพุทธวรวุฒิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็นักดนตรีมีระดับทั้งนั้นอาจารย์วิชัยอึ้งอำพรอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ ดูเสนะพี่พิมพ์ปฏิภาณพึ่งธรรมจิต
อ
นี่คือที่ได้ร่วมงานเพลงลูกกรุงทีนี้เอาลูกทุ่งก่อนใช่ไหมครับ
ืม ใช่ค่ะ
ถ้าลูกทุ่งนี่ถ้าเพลงแรกของครูเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สมัยนั้นเป็นเด็กๆโชคดีมากก็ได้ร่วมตีกลองให้คุณอาสุรพลสมบัติเจริญ
โอ้โหเพลงอะไรคะ
ถ้าพูดงี้เราแก่ไปหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ไม่ค่ะ
แต่ไม่จำเป็นหรอกครับจะแก่หรือจะหนุ่มแต่ขอให้มีไฟแล้วก็ตั้งใจตี percussion จริงๆนะครับแล้วก็ไล่มาจนคุณครูสุรพลแม่ผ่องศรี
ค่ะ
เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าบอกดนตรีลูกทุ่งเนี่ยนักร้องลูกทุ่งเนี่ยมันเป็นยุคเป็นช่วงช่วงคนนะครับอย่างกลุ่มคุณพี่เพลินพรมแดนนี่ครูมืดตีกลองวงเพลินด้วยนะ
อืม
แต่ผู้ที่รักครูมืดเหมือนลูกบุญธรรมก็คือคุณแม่วิภารัตน์เปลืองสุวรรณกับคุณพ่อไพวันลูกเพชรครูสุรินเนี่ยสุรินทร์ภาคสิริเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ครูมืดก็ตีกลองมาถ้ารวมๆแล้วนักร้องถ้าเป็นยุคที่ครูมืดบอกเขาเรียกว่าอะไรเอาดาวรุ่งพุ่งแรงมากสุดตั้งแต่พุ่มพวงเพลงแรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พุ่มพวงดวงจันทร์รู้จักใช่ไหม
รู้จักค่ะ
ถ้าไม่รู้จักก็ไม่ให้ทำรายการแล้ว
อ๋อไม่ให้เลิกเลยลาก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> สายันสัญญารู้จักใช่ไหม
รู้จักค่ะ
ยอดรักสลักใจรู้จักใช่ไหมสดใสรุ่งบัวทองรู้จักใช่ไหม
รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ
สังทองสีใสรู้จักไหมแล้วทำไมไม่ตามไปล่ะจ๊ะ
รู้จักค่ะ ว้ายยังไม่ถึงวัยของหนูค่ะ
อ๋อยังเหรอจ๊ะ ถ้าเอ่ยชื่อมาทุกคนเนี่ยทั้งนั้นเลยลูกเอ้ย
ค่ะทีนี้ถ้าขอชื่อเพลงครูคะชื่อเพลงนี่หนูขอแค่สัก2-3เพลงเพราะถ้า7,000 ถึง 8,000เพลงหนูว่าหนูคงต้องเชิญครูมืดมาทุกวันประมาณ3 ปี
หนูถ้าทุกวัน3 ปีคงยังไม่จบนะ
ยังไม่ครบใช่ไหมคะ
ครูมืดขอสักอีก1 ปีเป็น4 ปีได้ไหม
4 ปีเพื่อ
จะได้มีอนิทานมาเล่าให้น้องๆเขาฟังด้วย
<laughs> อย่างนี้ก่อนดีกว่าครูคะถ้าเป็นคุณสายันสัญญา
จ้ะ จ้ะ ครับ
ค่ะปีเอาจริงๆหลายเพลงมากนะคะเอาเพลงที่เราคุ้นๆแล้วก็รู้จักกัน
เยอะมากครับ ที่คุณเรารู้จักกันครูอยากจะให้เด็กรุ่นหลังได้รู้จักคำว่าจังหวะมาเลงเก้
มาเรงเก้
มาเลงเก้เดี๋ยวลูกอาร์ตจะได้เห็นว่าครูมืดตียังไง
ค่ะ
แต่จะพูดปากเปล่าไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
คือเพลงเนี้ยที่เขาเรียกชื่อเพลงนางฟ้ายังอาย
อืม
ตุงปะตุงปะตุดูดูดูดุงตุปะตุงปะตุดูดูดูนี่คือมาเลงเก้โอ้ทำปากมันไม่เหมือนตีของจริงอ่ะ
ค่ะ นั่นน่ะสิคะถ้าอย่างนั้นเชิญครูมืดครูมืดเดินไหวไหมคะ
โอ้โหทำไมหนูดูถูกอย่างนี้เนี่ย
ไม่ถ้าเดินไม่ไหวหนูจะเดินเข้าไปประคอง
ไอ้หนุ่มไอ้ขอ walker ครูหน่อย
<laughs> เชิญค่ะ
แม่ได้ลูกได้ได้ได้
รบกวนนะคะ
อ่ะ จ้าจ้าจ้ายัง
หนูขอนั่งตรงนี้นะคะครูเดี๋ยวถ้าไปยืนใกล้ๆเดี๋ยวจะยืนค้ำศีรษะไม่ดีนั่งตรงนี้ดีกว่า
ได้ ไม่ใช่ศีรษะละครูมืดหมองทันทีเลย
<laughs>
เอาเลยนะครับนางฟ้ายังอายของสายัณสัญญา
ค่ะ
โอ้ยอดกัลยาเนี่ยครูชอบเพลงนี้มากที่สุดเขาก็ได้รางวัลด้วยนางฟ้ายังอาย
อ๋อ อ๋อ ค่ะแล้วนอกจากนางฟ้ายังอายของคุณสายันสัญญามีเพลงอื่นด้วย
เพลงอื่นเมื่อวานนี้คุณครูสุรินทร์เพิ่งพูดถึง
ค่ะ
มีเพลงแก้มีเพลงอะไรต่ออะไรครูเมื่อใจหายแล้วมีมาแก้เก้ออะไรในรายการสาวสโมสร
แก้เพลงค่ะ
ขอแก้เพลงนะลูกนะ
แก้เพลงค่ะครู
กินอะไรถึงสวย
ค่ะ
บอกนิดเธอนะโกลชา
อืม
บอกนิดเถิดนะคนดีบอกพี่สักคำพอละพอละพอละเดี๋ยวยังมีเอามาข้างหน้าอีก
อ่ะเดี๋ยวค่ะอย่างเพลงดังๆแบบสาวผักไห่อะไรอย่างเงี้ย
สาวผักไห่นี่จริงๆเขาต้องใช้เขาเรียกว่ากองแขกนะเป็นเครื่องดนตรีไทยแต่วันนั้นที่อัดเสียงเนี่ยเผอิญมันไม่ได้มีครูมือก็ใช้กองเนี่ยล่ะเขาเรียกจังหวะสองไม้
ค่ะ อ๋อ สองไม้เหรอคะครู
ใครร้องได้ไหมเลยนี้ไม่มีใครร้องได้เดี๋ยวครูมือร้องไง
แถวนี้ไม่มีใครร้องเพลงเป็นค่ะ
โอ้เพราะมันเด็กๆทั้งนั้นเลยโอกาสหน้าพี่จะมา
<laughs> มาหาใหม่มันคนละคีย์กับหนูอะ สาวผักไห่อยุธยา
เนี่ยแหละใช่เลยลูก
หนูอายมากเลยถ้างั้นเอาเพลงที่หนูพอจะร้องได้ดีกว่า
จ้ะจ้ะ
นี่แล้วก็หนูเนี่ยไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าครูมืดไข่มุกเป็นคนเรียบเรียง น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงพอแล้วค่ะอายค่ะเชิญค่ะ
โอ้จริงๆแล้วเพลงนี้ไม่ถ้าคนไม่นั่นจริงๆจะไม่รู้ข้อมูลนี้เลยนะครับเขาก่อนนะมีคนเขาพูดกันเยอะแยะและมากมายว่าบทเพลงนี้อย่างจะเป็นนักดนตรีจีนมาที่มาใหญ่ๆมาเล่นที่ศูนย์วัฒนธรรมก็ดีโรงละครแห่งชาติก็ดีนะครับเอาเพลงนี้ไปโอ้โหเรานี่นั่งกอดอกภูมิใจเลยนะครับจน
ตายแล้วหนู ทำไปได้ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ภรรยาที่บ้านนะครับเขาบอกว่าเอ๊ะครูมืดนี่ทำไมต้อง เขาบอกเรียกผมว่าพ่อเป็นอะไรอ่ะ
ค่ะ
ผมนั่งภูมิใจต่างชาติก็ยังเพลงผมเนี่ยไปบรรเลงเลย
อ
ไม่มีใครืรู้ในวงการว่าผมไม่ได้เรียนอันเลนผมไม่ได้จบการดนตรีผมเป็นคนที่พูดจริงและทำจริงไม่ชอบมุสาไม่ชอบโกหกไม่ชอบกระล่อนและไม่ชอบโกหกบทเพลงนี้ครับเขาเรียกว่า
ม
Arrange by Heart ครับ
อ๋อก็คือเรียบเรียงโดย
เรียบเรียงเสียงประสานแนวแนวแนวหนูแนวหนูแนวแต้วหนูแนวหนูแนวหนูแนวอีครูทองหวดครูมือก็ใส่เลยจุกจุกโป๊ะจุกจุกโป๊ะจุกจุกเนี่ย
ค่ะ
ตัวคนเดียวที่น้องมีจึงโจ๊ะตึงตึงตึงโจ๊ะตึงตึงท่อนฮุกเนี่ยมันดังมากๆพือหลังก็มาเห็นตัวโอ้ไอคนนี้เองนะมันเป็นมือ
อ ม
percussion แต่มันทำดนตรีเพลงได้ผมภูมิใจมากครับเขาให้ค่าจ้างครูแค่ 20,000 กับ 6,000 บาทเท่านั้นเองแต่เขาไปขายหลักไม่รู้กี่สิบล้านก็ไม่รู้
อืม แล้วเพลงนี้ก็ถูกนำมาร้องใหม่หลายครั้งด้วยแล้วก็มาเรียบเรียงใหม่ด้วยนะคะครูและความจริงเพลงนี้ก็ไม่ใช่ชื่อเพลงน้องเป็นสาวขอนแก่นใช่ไหมคะความจริงชื่อเพลง
เยอะแยะหลายคน ครับครับ สาวอีสานรอรักจ้า
โอเค หนูก็จำได้แต่เนื้อท่อนแรก
มันก็เหมือนเพลงครูมืดอะนะพอบอกว่าสมองจนๆคนไม่รู้จักถ้าบอกคนจนมีสิทธิ์ไหมครับนี่รู้ทันทีเลยรู้ทันที
ค่ะ อ๋อ คุณผู้ชมคะยังอีกหลากหลายมากมายความสามารถนะคะนอกเหนือจากการเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเพลงลูกทุ่งแล้วนะคะในวันนี้ค่ะครูมืดยังมุ่งมั่นเดินหน้าต่อที่จะสอนเรื่องของ percussion ให้คนรุ่นใหม่เดี๋ยวติดตามต่อในศิลป์สโมสรช่วงหน้าค่ะ